สิวผดพวกนี้แต่ก่อนที่แบบมันมีแล้วมันแก้ไม่หายอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าสิวผดแทบไม่มีเลยแบบไม่เกิดขึ้นเลย ชื่อปรางอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ ปัจจุบันก็คือทำงานเป็นทันตแพทย์ค่ะ แล้วก็กำลังศึกษาต่อด้านศัลยกรรมช่องปากแล้วก็ maxillofacial อยู่ค่ะ จะมีปัญหาเรื่องเป็นสิวผดบริเวณใบหน้าค่ะ แล้วก็แก้ไม่หายสักที แล้วก็จะมีเรื่องที่เป็นปัญหาเรื่องผิวแห้ง บางทีก็จะมีผิวลอกอะไรพวกนี้ด้วยค่ะได้เข้าไปในกลุ่มห้องเรียนชาวสกินเด็กมีลิงก์ที่จะทำแบบสอบถามในการที่จะรับตัว sample ของตัวผลิตภัณฑ์สกินแคร์ค่ะ ก็ได้ลองเข้าไปแล้วก็ได้รับตัว sample ทั้งหมดเลย แล้วก็ได้ทดลองใช้เป็นตัวสกินแคร์ครบเซตเลยค่ะ พวกสิวผดพวกนี้แต่ก่อนที่แบบมันมีแล้วมันแก้ไม่หายพยายามหาสกินแคร์มาทดลองใช้แบบดูตามรีวิวคือชอบดูใน YouTube ทดลองมาเรื่อยๆแล้วเปลี่ยนมาหลายๆตัวมันไม่มีตัวไหนที่มันแก้ได้เลย แต่ว่าพอลองที่เป็นตัวเซรั่มตัวมอยเจอไรเซอร์ตัว mist แล้วก็เป็นตัว night cream สักประมาณ สองสาม เดือนได้ค่ะ ตัวหน้าเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากขึ้นอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าสิวผดแทบไม่มีเลยแบบไม่เกิดขึ้นเลย คือถ้าจะให้บอกว่าชอบตัวไหนมากที่สุดคือบอกบอกไม่ได้ เพราะว่าเพราะว่าใช้เป็นทั้งเซตแล้วก็คือรู้สึกว่ามันช่วยกันเหมือนทุกอย่างมันเสริมกันหมดอะค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มใช้มาก็คือไม่ได้ไปหาสกินแคร์ตัวอื่นใช้อีกเลยอะค่ะ อยากจะขอบคุณที่พัฒนาตัว Product อันนี้มานะคะ แล้วก็พัฒนาทุกอย่างต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าคนในทีมงานใส่ใจในการทำงานรวมถึงคุณฝุ่งที่พยายามที่จะปรับปรุง Product ต่างๆ ก็เลยรู้สึกว่า ขอบคุณที่พัฒนาตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็อยากจะให้มีแตกลายอย่างอื่นไปอีก เป็นสกินแคร์ที่ขาดไม่ได้อีกต่อไปค่ะ